เฮ้ยสวัสดี ดู Arcane ซีซั่น2แล้วเป็นไงกันบ้าง สนุกไหม ตราตรึงหรือเปล่า และเจ็บไหมจ๊ะ เพราะผมชอบชอบ กล้าพูดเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สร้างจากวิดีโอเกมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลย ถึงแม้คู่แข่งมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็เถอะ และที่สำคัญสำหรับใครที่เป็นติ่งเนื้อเรื่อง League of Legends ก็คงรู้สึกได้ใช่ไหมครับ ว่าตัวละครที่เรารู้จักนั้นเปลี่ยนไปมากกันเลยทีเดียวในซีรีส์นี้ บางตัวก็เปลี่ยนจากลุงคนแก่ความเร็วแสง เป็นนักปราชญ์ที่บทโคตรล้ำ บ้างก็เปลี่ยนจากคนเห็นแก่ตัว เป็น daddy บ้างก็เปลี่ยนจากคน เป็นศพ วันนี้เลยอยากจะพามาดูครับ ระหว่างตัวละครตัวเดียวกันในโลกของ League of Legends และในโลกของ Arcane มันแตกต่างกันยังไงในทางด้านดีไซน์ และแต่ละดีไซน์ที่แตกต่างกันเล่าเรื่องแตกต่างกันยังไงทำให้เรารู้สึกแบบไหนกับตัวละคร มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง โดยวันนี้จะขอเริ่มจากตัวละครที่ดังที่สุดของเกมนี้ และเป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องเลย อย่าง Jinx
Join me, come and play, but I might shoot you in your face.
Jinx the Loose Cannon ตัวละครที่ดังโคตรๆใน League of Legends เป็นตัวละครตัวแรกที่เปิดตัวพร้อมกับ MV สุดอลังการ แถมมีหนำซ้ำน้องยังเป็นตัวหน้าไอคอนให้เกม League of Legends Wild Rift ด้วยอีก โคตรดังดังไม่รู้จะดังยังไง ผมเลยไม่แปลกใจเลยที่ซีรีส์ Arcane เรื่องที่จะหยิบเรื่องของเธอมาทำเป็นซีรีส์เป็นเรื่องแรก โดย Jinx ใน League of Legends ครับมีเนื้อเรื่องและก็setting ที่ค่อนข้างที่จะต่างกับ Jinx ใน Arcane พอสมควร แต่โดยรวมก็ยังเป็นตัวละครตัวเดียวกัน แต่ว่า Jinx ใน League of Legends เนี่ย ถ้าจะให้นิยามง่ายๆ ก็คือผู้หญิงบ้าชอบระเบิดที่วิ่งไปวิ่งมาสร้างความเสียหายไปทั่วเมืองพิวโซเวอร์กับซอน และถ้าดูจากตาเปล่าเนี่ยครับ หลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนกันว่านี่มันฮาร์ลีควินชัดๆเลยนี่หว่า แต่อันนี้ฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่า Riot ก็ไม่เคยออกมา confirm เหมือนกันว่า Jinx ได้แรงบันดาลใจมาจากฮาร์ลีควินหรือเปล่า หรือถ้าเคยผมก็อาจจะตกไป แต่ที่แน่ๆ การได้แรงบันดาลใจจากอะไรสักอย่างแล้วเอามาสร้างอะไรสักอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติมาก โอเค กลับมาที่ Jinx กัน ดีไซน์ของ Jinx ครับ reflect ความเป็นคนบ้าของเธอออกมาได้ดีมากๆ อย่างแรกเลยคือผมเปียคู่สีฟ้าที่ยาวจรดเท้าทำให้ตัวเธอนั้นดูเด่นและสว่างเตะตาออกมาจากพื้นหลังของเมืองซอนที่เป็นสีเขียวค่อนข้างจะหม่นๆ แล้วก็ Summoner's Rift ที่เป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่ มาที่ส่วน body ของ Jinx ครับ ตัวเธอเนี่ยจะเป็นผู้หญิงตัวผอมซีดแบนเป็นกระดาน ที่ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นมากๆ โดยส่วนใหญ่นะครับเสื้อผ้าของเธอจะเป็นสีชมพูและก็สีดำ เป็นสีที่ตัดกันแล้วก็ค่อนข้างเด่นมากเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยบนตัวเธอยังมีสายรัดอะไรก็ไม่รู้รัดเต็มไปหมด บวกกับรอยสักเมฆนะครับที่สักอยู่บนตัวของเธอ พอเรามองรวมๆดูแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวของ Jinx เนี่ยดูไม่มีความสมดุล ดูจะ ไม่ balance กัน ซึ่งส่วนตรงนี้นะครับจะ reflect สุขภาพจิตใจของเธอ หรือสภาวะความคิดที่ค่อนข้างที่จะบ้าๆบอๆดีดไปดีดมาและเอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นเอง โดยสิ่งเหล่านี้ครับดูจะโดนดึงให้เด่นมากขึ้น โดยสีผิวที่ซีดเผือกของเธอทำให้จุดเด่นเหล่านี้มันชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง มาที่อาวุธของ Jinx ครับ โดยส่วนอาวุธของเธอเนี่ยก็ยังคงบุคลิกของเธอเอาไว้ไม่หายไปไหน ดูได้จากสีอันฉูดฉาดของเจ้าปืนพาวๆ และก็หัวแหลมๆของเจ้า Fishbone ที่ทำให้อาวุธของเธอนั้นดูเด่นและสะดุดตา นอกจากนั้นการที่เธอแขวนพาวๆไว้ทางเอวข้างขวา แล้วก็แบก Fishbone ไว้บนไหล่ข้างซ้าย ก็ยิ่งช่วยดึงเอาความไม่สมดุลของเธอออกมาอีก พอทุกอย่างมารวมๆกันครับ ก็เรียกได้เลยว่า Jinx เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ประสบความสำเร็จมากๆของ Riot ไม่แปลกใจเลยทำไมตัวละครมันดังขนาดนี้ ทีนี้เราลองมาดูฝั่งของ Arcane กันบ้างครับ ว่าเขาเอาพื้นเพที่เขามีจาก League of Legends มาดัดแปลงยังไงให้ได้เป็น Jinx ของเขาออกมา อย่างแรกเลยครับต้องพูดกันคือเนื้อเรื่องของ Jinx ใน Arcane เนี่ย เธอไม่ใช่คนบ้าปริศนาที่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมาก่อความวุ่นวายอีกแล้ว แต่เธอคือ Powder เด็กน้อยนักประดิษฐ์ ที่แค่อยากช่วย <laughs> และพอเรื่องราวโหดร้ายมากมายที่เกิดขึ้นกับเธอครับ เธอโดนเปลี่ยนไปจากเด็กน้อยใจดี กลายเป็นคนบ้าสติเพี้ยน ที่พร้อมที่จะสร้างความวุ่นวายต่างๆ เพื่อให้เธอได้เป้าหมายของเธอมา เปลี่ยนเรื่องราวจากตัวละครกูฟี่กูฟี่ตัวหนึ่งในเกม League of Legends ครับกลายเป็นตัวละครที่ดูติดดิน น่าสนใจและมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากขึ้น โดยพอเนื้อเรื่องเปลี่ยนไปดีไซน์ก็เปลี่ยนตามครับ เห็นได้ชัดจากความฉูดฉาดของเธอที่ลดลงไปเยอะมากเลย จากการที่เสื้อของเธอนั้นถูกเปลี่ยนจากเสื้อบิกินี่สีชมพูสลับดำกลายเป็นเสื้อเกาะอกสีดำตัวเล็กตัวเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นกางเกงสั้นจุ๊จูก็ยังเปลี่ยนเป็นกางเกงขายาว สายรัดต่างๆ ที่มีอยู่ตามตัวของเธอก็ถูกลดให้น้อยลง แต่ก็ยังเก็บเอาสิ่งที่ยังเป็นตัวเธอไว้ ทั้งผมเปียคู่สีฟ้าสดและก็รอยสักเมฆที่ยังทำให้ตัวเธอนั้นไม่สมดุลเหมือนเดิม เพราะยังสื่อถึงความไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้ของเธออยู่ เพียงแค่ว่าคราวนี้เราจะเห็นเธอที่ติดดิน ดุดัน และดูหม่นหมองมากขึ้น ตามเรื่องราวอันเข้มข้นของ Arcane นั่นเอง นอกจากนั้นครับอาวุธของเธอก็โดนเปลี่ยนไปเยอะเลยเหมือนกัน ทั้งเจ้าพาวพาวและ Fishbone ที่โดนปรับให้ดูเป็นเครื่องจักรมากขึ้น แต่ก็ยังคงมีความฉูดฉาดของเธอหลงเหลืออยู่ในบางส่วน โดยเฉพาะ Fishbone ที่คราวนี้ดูจะดุดันมากขึ้น และดูมี character เป็นของตัวเองด้วย อีกหนึ่งส่วนเล็กๆครับที่เจ๋งมากๆเนี่ยก็คือตัว X ครับหรือกากบาทที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ Jinx แล้วก็ยังเป็นตัวอักษรตัวสุดท้ายในชื่อของเธอเนี่ยจะถูกแปะไว้เนียนๆตามส่วนต่างๆของร่างกายเธอครับแต่ว่าก็สามารถเห็นได้ง่ายๆ ถ้าเกิดเราตั้งใจมองมากพอ และถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับดีไซน์ของ Vi จาก Arcane นะครับเราก็จะเห็นว่าทางนั้นเนี่ยมีตัวอักษรขึ้นต้นเป็นตัว V และส่วนต่างๆของร่างกายเธอเนี่ยก็จะมีทรงตัว V ซ่อนๆอยู่เหมือนกัน เรียกว่าเป็นอะไรที่ทำให้สองคนนี้connect กันแล้วก็ดูเก๋ดี พอมองรวมๆแล้วเนี่ยครับ Jinx จาก Arcane ก็คือ Jinx คนเดิมที่เรารู้จักกันใน League of Legends นั่นแหละ แต่ว่ามีเรื่องราวที่เข้มข้นมากขึ้น น่าสนใจมากขึ้นทำให้ดีไซน์ของเธอนั้นถูกเปลี่ยนออกไป ให้มันดูติดดินและสมกับเรื่องราวของ Arcane นั่นเอง แต่ถ้าถามว่าดีไซน์ใหม่ของ Jinx เนี่ยเป็นดีไซน์ที่ดีกว่าดีไซน์ใน League of Legends ไหม ผมก็จะตอบว่า ใช่ แล้วก็ไม่ เพราะว่าดีไซน์ของ Jinx ทั้งสองแบบนี้นะครับโดนดีไซน์มาด้วยเป้าหมายที่แตกต่างกัน ดีไซน์ของ Jinx ใน League of Legends เนี่ยโดนดีไซน์มาให้เธอโดดเด่นเตะตาและเป็นขวัญใจของผู้เล่นทำให้เธอออกมาหน้าตาแบบนี้ แต่ในทางกลับกันนะครับใน Arcane พวกเขาต้องการที่จะสร้างตัวละครที่ลดความเป็นฮาร์ลีควินลง และก็เพิ่มความเป็นตัวของตัวเธอเอง สร้างเนื้อเรื่องที่เข้มข้นเข้าไปทำให้เธอน่าติดตามและดูติดดินทำให้เขาต้องเปลี่ยนดีไซน์เธอให้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ทั้งสองแบบมันดีและ perfect ในที่ของมันเองครับ และในส่วนตัวนี้ครับผมดีใจมาก ๆ ที่เขาเปลี่ยนดีไซน์ของ Jinx เพื่อบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้ ไม่ได้แค่เปลี่ยนเพื่อที่จะขาย skin เฉยๆมั้ง สุดท้ายนี้ครับ ฟังวิดีโอนี้แล้วคิดเห็นยังไง ชอบอันไหนมากกว่า อยากให้เขาเพิ่มแบบไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้ครับ และในวันนี้ผมเครื่องซักผ้าติดปืนกล เด็กฝึกงานจากเพจ GameFever ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ